สถานีศึกษาวิทยาเป็นสถานีรถไฟฟ้าที่อยู่ช่วงระหว่างสถานีสุรศักดิ์และช่องนนทรีตำแหน่งสถานีตั้งอยู่หน้าอาคารสำนักงาน AIA สาทรและหน้าซอยสาทร 11 ปัจจุบันได้มีการก่อสร้างอยู่ที่ 85% ในสถานีจุดทางขึ้นลงและจุดเชื่อมต่อทางเดินลอยฟ้า ก่อนหน้านั้นที่ไม่ได้มีการก่อสร้างสถานีนี้เนื่องจากการศึกษาความหนาแน่นการจราจรและย่านธุรกิจยังไม่มีการเติบโตจนเป็นสถานีในอนาคตรอการก่อสร้างเป็นเหตุที่มีการเก็บค่าโดยสารรถไฟฟ้าที่ยังไม่เปิดให้บริการเพิ่มแต่ทาง BTS แจ้งว่าเป็นการเก็บค่าโดยสารตามระยะทาง ปี 2558 ทาง BTS มีแผนที่จะก่อสร้างสถานีศึกษาวิทยาจากการเติบโตของย่านธุรกิจที่ใช้งบประมาณการก่อสร้าง 650 ล้านบาท เป็นโครงการร่วมมือระหว่าง BTS และกลุ่ม AIA ที่จะได้รับสิทธิ์ในการสร้างทางเดินลอยฟ้าระหว่างตึก AIA สาทรและสถานีศึกษาวิทยา มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าสถานีนี้มีการติดตั้งแผงกั้นบังตาเพราะเป็นสถานที่ทางราชการต่างประเทศคือสถานทูตเมียนมาหรือพม่าจะเป็นประโยชน์ในการเดินทางติดต่อทางราชการและคนทำงานได้มีความสะดวกมากขึ้นในพื้นที่แห่งนี้แผนการดำเนินงานของสถานีศึกษาวิทยายังคงมีการก่อสร้างและมีทดสอบระบบการเดินรถในสถานีศึกษาวิทยาช่วงกลางคืน โดยมีแผนจะเปิดให้บริการเดือนกุมภาพันธ์ 2564 โดยสถานีนี้คือแรงจูงใจที่ทาง BTS จะเตรียมวางแผนการก่อสร้างสถานีเสนาร่วมที่อยู่บริเวณช่วงสถานีสะพานควายและสถานีอารี